สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ บายกอไก่ Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นเช้าประมาณ เจ็ดโมงจะครึ่งแล้วนะครับ ก็อุณหภูมิก็ประมาณ สิบเก้า องศานะครับ ก็วันนี้รู้สึกว่าจะท้องฟ้าจะไม่มีแดดนะครับ ก็ เกือบ เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ยังไม่มีแดดนะครับ ก็อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะพาไปดูนะครับ ไก่นะครับเล้าไก่ที่ เมื่อวานนี้ได้ปรับปรุงเล้าไก่นะครับ ให้มีความ ให้กว้างขึ้นแล้วก็ให้ป้องกันไก่ ที่จะกระโดดออกมานะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะป้องกันได้เพราะว่าเมื่อเช้าไม่เห็นมีไก่กระโดดออกมาเลย ปกติไก่จะกระโดดออกมาทุกเช้านะครับ เพราะว่า เราของเรานี่ ล้อมด้วยสแลนนะครับ ล้อมด้วยสแลนแล้วทีนี้มัน มันมันกระโดดขึ้นไปได้นะครับ แต่ทีนี้ก็เลยมาปรับปรุงเมื่อวานนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามีการปรับปรุงอะไรกันบ้างนะครับ ครับก็ เราก็ลดสแลนลงมาเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนข้างบนนี้ นะครับ ก็ ล้อมด้วยตะข่ายขึ้นมา ประมาณนิดนึงนะครับ ก็เพื่อที่จะ เป็นการพรางสายตาให้เขานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขา กระโดดจุดกระโดดออกมาได้นะครับ ผมก็ล้อม บริเวณกว้างขึ้นมากขึ้นนะครับ สำหรับไก่สิบตัวเมื่อก่อน ล้อมแค่ประมาณตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ไปตรงนี้เองนะครับ แล้วก็เพิ่มขยายออกมาให้เขาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้เข้ามา อาบแดดตอนเช้าๆบ้างนะครับ เพราะว่าตอน เช้าๆรู้สึกว่าจะร่มเกินไปนะครับ ตรงนี้มันมีต้นไม้อะไรบัง แสงนะครับ ในทีนี้อากาศอากาศมันมันเย็นนะครับ อากาศเย็นอากาศหนาว นะครับ เพราะตอนนี้ก็ไก่ก็เริ่มไข่แล้วนะครับ ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ก็เริ่มเห็นไข่แล้ว ก็เลี้ยงมา สี่เดือนเต็มแล้วนะครับ ตั้งแต่เอามา จากที่เขามาส่งนะครับ ประมาณสี่เดือนเต็มแล้ว ก็ไข่ ยังไม่ไข่เต็มที่นะครับ ก็ ถือว่าไข่ช้านะครับไข่ช้าแล้วก็ การให้อาหารอาจจะแบบธรรมชาติเกินไปนะครับ ช่วงหลังๆผมก็เลยไป ต้องไปซื้อหัวอาหารมาเสริมให้เขาหน่อยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มไข่แล้วนะครับ ยังรู้สึกว่าจะขึ้นไปทำไมกันข้างบนนะครับ ก็ไปหาที่ไข่นั่นเองนะครับ ก็รู้สึกว่านั่นนะครับกำลัง เข้าไปหาที่ไข่ เช้านี้ก็เห็นมีไข่เริ่มมีไข่สองตัวแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นอีกไหมนะครับ หลังจากเลี้ยงมาสี่เดือนเต็ม นะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆก็เหมือนกับ กินอาหารเสร็จแล้วนะครับ ให้หัวอาหารช่วงเช้านะครับ ให้อาหารตรงช่วงเช้าๆนะครับ แล้วก็มี ช่วงสายๆก็จะมาให้พวกเศษผักเศษผลไม้อะไรต่างๆนะครับ เศษข้าวอะไรที่เหลือๆหลังจากข้าวเช้าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณสักเก้าโมงสิบโมงก็จะมาให้อีกรอบหนึ่ง ส่วนหัวอาหารเขาก็ให้แบ่งเป็นที่ให้ตรงนั้นนะครับ ตรงเป็นรางตรงนั้น เพื่อที่จะไม่ให้มัน อ่า ให้มันกินง่ายๆนะครับ ก็ ดูสภาพเราแล้วก็ กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็คงไม่อยากจะออกมานะครับ คิดว่านะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันล้อมด้วยสแลนอย่างเดียวนะครับ ขึ้นไปส่วนสูงประมาณเท่ากันนี่นะครับ ล้อมสแลนขึ้นไปสูงประมาณเท่ากันเนี่ย แต่ทีนี้มันมันเห็นเป็นจุดที่มันสามารถกระโดดได้นะครับ มันก็จะโดดกระโดดบิน อ่าไปขึ้นไปเหยียบนะครับ เหยียบสแลนแล้วก็กระโดดออกได้นะครับ แต่ตอนนี้พอมันเป็นตะข่ายผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะป้องกันได้ เพราะว่ามันอาจจะพรางสายตาของเขาไม่ให้เขากำหนดจุดที่เขากระโดดขึ้นมานะครับ ตรง จุดข้างบนนี้นะครับ ก็เช้านี้ก็ไม่เห็นว่าเขาจะออกไปนอกเราได้ แสดงว่ามันก็น่าจะ ช่วยได้นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าจะช่วยได้จริงไหม ก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปนะครับ ล้อมพื้นที่ให้เขาอย่างนี้นะครับ อีกอย่างก็คือเราล้อมตะข่ายอย่างนี้เราก็สามารถมองเข้ามาเห็นไก่ได้นะครับ เมื่อก่อนล้อมสแลนอาจจะต้องมาอ่าต้องมาจับสแลนต้องมายืดดูยืนดูอย่างเงี้ยมาส่องดูนะครับ แต่แบบนี้มันก็ง่ายต่อการที่เราจะมองเห็นไก่อยู่ไกลๆ นะครับ เราก็สามารถมองเห็นเขาได้นะครับน่าจะทำให้เขาไม่ ออกมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าผักเราเริ่มปลูกเยอะขึ้นนะครับ ก็ไม่อยากให้เขาไปเหยียบไปย่ำผักของเรา นะครับ ก็เลย ป้องกันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปแอบดู ที่เขาไข่กันนะครับ ว่าเริ่มมีไข่ ออกมาแล้วบ้างหรือยังนะครับ นี่ก็ สองฟองนะครับ นี่ก็สองฟอง นี่หนึ่งฟอง นี่ก็อีกหนึ่งฟองนะครับ ส่วนรังนี้ยังไม่มีนะครับ ก็สรุปแล้ววันนี้ไข่ประมาณสองฟองแล้วนะครับ ของอันนี้ของเมื่อวานนะครับ แม่บ้านก็เอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะหลอกล่อให้เขา มาไข่ตรงรังสองรังนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้ไข่สองฟองเนาะ ก็ต้องรอดูเขา นี่นะครับก็ล้อมขึ้นมานะครับ ตัวตะข่ายนี้ผมก็ ทำไม่สูงมากนะครับ ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับสแลนนี่ก็ประมาณ ห้าหกสิบ เซนก็ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ก็คิดว่ามันไม่น่าจะบิน ข้ามขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดว่า เป็นตะข่ายหลอกลวงสายตาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสแลนเนี่ยบินข้ามได้ปกตินะครับ เพราะว่าเขา รู้ว่าเขาจะกระโดดไปถึงตรง ขอบสแลนได้ยืนบนขอบสแลนได้นะครับ แต่ตัวตะข่ายเนี่ยมันอาจจะพรางสายตาของเขาเหมือนกับเป็นที่ เหมือนกับมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อย่างเรามองอย่างเงี้ยเราก็จะมองไม่ค่อยเห็น ว่ามีตะข่ายอยู่ข้างบนนะครับ ไก่เขาก็อาจจะ พรางสายตาของเขาส่วนหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เขาก็เลยไม่ที่จะกระโดดขึ้นมาได้นะครับ ถ้าถ้าเป็น เป็นราวเป็นอะไรเงี้ยโดดขึ้นมาได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นเชือกแบบพรางสายตาแบบเนี้ย คิดว่าน่าจะป้องกันได้นะครับ ก็เลยใช้ตะข่ายล้อมเป็นส่วนบน และเราก็สามารถมองเห็นพื้นที่ในเล้านะครับ เราก็จะมองเห็นได้ง่ายๆนะครับ ก็เป็นการป้องกัน นะครับ ป้องกันไก่ นะครับ นี่นะครับ มาอยู่ข้างบนนี้ มันก็ว่าเตรียมตัวที่จะขึ้นไปไข่นะครับ ช่วงเช้าๆแต่อากาศวันนี้มัน มันไม่มีแดดเลยนะครับ ก็ดูท้องฟ้าก็ครึ้มๆหน่อยนะครับ ครึ้มๆประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ยัง ดูสลัวสลัวอย่างนี้นะครับ อากาศเริ่มรู้สึกว่าจะเย็น นะครับ สิบเก้าองศา นะครับ ก็ดูแอบดูเขาก็เหมือนกับมุดเข้าไปที่จะไข่ แล้วนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ อาจจะไม่เหมาะนะครับสำหรับการที่จะเลี้ยงเพื่อที่จะจำหน่ายสำหรับเลี้ยงแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบอ่าเหมือนกับว่าเป็นอาหารในครัวเรือนนะครับ เป็น ไข่วันละฟองสองฟองเองตอนเนี้ยนะครับ ยังไม่ถึง ไข่ทุกตัวนะครับ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปว่า อีกนานแค่ไหนนะครับ ประมาณ สี่เดือนแล้วก็ยังไข่ยังไม่เยอะนะครับ ก็เพิ่งจะมาให้หัวอาหารก็เมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วนะครับ ก็เริ่มจะไข่ให้มีไข่มีน้ำหนักมากขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ บางตัวที่ไข่แล้ว บางตัวที่ยังไม่ไข่นี่ก็ยังลุ้นๆกันอยู่นะครับ ว่าเขาจะไข่ช่วงไหนนะครับ หมดอาหารไปสักกระสอบหนึ่งจะไข่หรือยังอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกับเขาหน่อย นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ ก็ใครที่มีประสบการณ์ก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับสำหรับการเลี้ยงไก่ นะครับ เป็นการศึกษาทดลองนะครับ ในพื้นที่ จำกัดของเราตรงนี้นะครับ ก็กิจกรรมปลูกผักก็ อ่าปลูกผักทุกวันนะครับ ก็เก็บไปขายด้วยปลูกด้วยนะครับ เมื่อวานก็ลงแปลงไปอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เก็บไปขายเกือบจะหมดแปลงแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะหมด ภายในวันนี้นะครับ เพราะว่า เก็บมาขายมา สามสี่ วันแล้ว ก็ ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่า เราขายทีละนิดนิดหน่อยๆนะครับ วันละโลสองโลเอาไปขายนะครับ ก็โอเคสำหรับ กิจกรรมการปลูกผักนะครับ ก็รอวันที่เขาจะโตขึ้นมา รุ่นใหม่นะครับ ก็เริ่ม เริ่มโตขึ้นมาบ้างนะครับ โตขึ้นมาบ้างมองเห็นบ้างแล้วนะครับ ก็รอรุ่นอีกประมาณสักยี่สิบวัน ก็น่าจะได้ อ่าโตประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอาไป จำหน่ายต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มา ดูไก่นะครับว่าเขา กับการปรับปรุงเล้าใหม่นะครับ ปรับปรุงพื้นที่รอบเล้าใหม่ว่า อ่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือวันนี้ก็คือว่าเป็นวันแรกที่ ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ ก็ยังไม่เห็นเขาโดดออกมานะครับ ถ้าถ้าปกติวันปกติเขาก็จะโดดออกมานะครับ ก็คิดว่าเขาเริ่มจะอ่า เข้าใจแล้วว่าเราต้องการที่จะ ให้พื้นที่ของเขาอยู่ในส่วนนี้นะครับ ไม่ให้ออกไปข้างนอก เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกนี่ก็คือต้นผักต้นอะไรเงี้ยโดนเหยียบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราปลูกผักต้นเล็กๆเงี้ยบางทีเขาไปเหยียบมันก็จะช้ำแล้วก็จะชะงักแล้วก็ไม่โตเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอยากป้องกันเขาไว้ส่วนนี้หน่อยนึงนะครับ ถ้าถ้าอนาคตถ้าเกิดว่าเราทำแปลงผักยกสูงไว้นะครับ เราก็จะปล่อยเขาออกไปตามที่เขาต้องการจะไปเลยตามอิสระเลยนะครับ แต่นี้ก็ขอเขากักเขาไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็มีพื้นที่ของเขาอยู่พอสมควรนะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับไก่สิบตัวนะครับ ก็ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ บายกอไก่ Channel สำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ